Ah, tack så mycket.
Och
Tack så mycket.
Smakig
Och kan vi hålla Ja.
วัดวัดตันโนซ น่ากินไหม
น่ากินมาก
น่ากินมากทุกคน
Ja.
อันนี้อะไรอเล็กชอบ นี่ของแม่น่ากิน
Oh, jag, jag måste ta bilder mamma.
ผักแกะ
Tack så mycket. Nej, men. Oj. ทุกคน
ตอนนี้หนาวมากทุกคน <laughs> ลบยี่สิบได้มั้ง
ใช่
เฮ้ย
Jag trorยี่สิบสามป่ะ
เออแมทธิวไม่ได้ไปด้วยทุกคนเพราะว่า
ครับ
นางเป็นไข้ อยู่ๆก็เป็นไข้อ่ะ
ครับ
เออร่างกายมันปรับไม่ทันนะลูก
อือฮึ
ลูกก็เลยแบบไม่สบายเลยทุกคน
ใช่
เออนั่นแหละเดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดกันจ้า
อืม ครับ
มาหาผัก อุปสอละ อุปซอละโอเรียนฮูส
ครับ อือฮึ
ไป ร้าน แขก นั่นคืออะไรลูก ขนมคุกกี้ต่างๆจ้ะ เป็นเช็คเป็นอะไรขนมต่างๆ คืออะไร
ไม่รู้
บางทีเราอ่านภาษาเขาไม่ออกเนาะ ใช่ เอาแบบนี้ต้มยำข้นเนี่ยเอานี่ลูก สี่ห่อ ห่อละเท่าไหร่ สิบสองโครนด้วย
อือฮึ
อันนี้ไหม เนาะ โอ้ยปวดขี้ ตดตดตดได้ไหมอเล็ก ตดได้ไหม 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 โอ้ย โอ้ยหนาวดีแท้ทุกคน จ่ายตลาดแทบไม่อยากออกออกจากรถเลยอะ หิมะก็ตกลงมาอีกอะ ไปร้านนี้ไปหา พวกสเปรย์ห้องครัวห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคน
ครับ
ไป วันนี้มีสมุนและ
อือฮึ
โอ้ใช่
สอง fyrtionio
สองฟอ
fyrtionio
นะ ทุกคนจำได้ไหมที่เป็นที่เรา อ่าน่ารัก
สอง för สามสิบเก้า
อันนี้สองฟอสามสิบเก้า
เอาไหม
อันนี้สองฟอสามสิบเก้าเอาไปใส่แบบ น้ำพริกส้มน้ำตาลอะไรเงี้ยกินก๋วยเตี๋ยวอะทุกคน
อืม
เออ น่ารัก เห็นอะไรก็อยากได้หมดเนาะ อ่าไม่สวย อันนี้ผ้าปูโต๊ะเป็นพลาสติกทุกคนเป็นอันนี้ กินแล้วก็แค่เช็ดออกเฉยๆ
Till en väldigt bra.
ลองดู สีฟ้านะ
เป็ดนะ
สอง
เป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
จะเป็ด โอ้
ถ้าไม่ได้
หนาว หนาวดี
ถ้าที่จอดรถไม่ได้
หาที่จอดรถไม่ได้
ครับ
ขับวนอยู่นั่นน่ะ
อือฮึ
<laughs> ขับวนหาที่จอดรถทุกคนวันนี้คนเยอะอยู่ คนมาซื้อกับคงกับข้าวเยอะ
ครับ
เราก็เข้าร้านนั้นออกร้านนี้ทุกคนไปต่อ <laughs> สักหนึ่งชิ้นดีไหม ปลาสวะ
น้องน้องวิชาก๋วย
ก๋วยเตี๋ยวอะไรอะ
ทำวิชาแบบ
สองนี่ ใหญ่แค่นก
นี่จะมีทุกอย่าง
ทาโกส
Hur många? Äh?
สอง
สอง
เอานมจะไปทำขนมให้กินถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคน เก็บของเข้าตู้เย็น เออ
ทุกคนถ้าปวดหลังต้องต้องมาสาจแบบนี้
นะ นะฮะ
เยอะ
เออทำไป
ตัว เก็บทุกคน
โอเค ทุกคนอาจจะไม่ได้รีวิวเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเก็บของเข้าตู้เย็นก่อนจ้าทุกคนไปซื้อของมาก็ได้ประมาณนึงจ้ะ ห้ามบ่นว่าหนาวแม่บอก
มันไม่หนาว
แม่บอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อกันหนาว อันนี้มันมีเสื้อที่หนากว่านี้ แต่ว่ามันหนักเนาะ
มัน
เสื้อของอเล็กหนักมากอะ
อือฮึ
เออ
Men jeg ikke kald her, men jeg kald på ben.
พอเบียน
Ja, her jeg er varm.
อืม
Det var man ครับทุกคน
ไปไหน
วันนี้จะพาแม่ไปกินซูชิทุกคน
พาแม่หรือแม่พาอเล็กไปกินซูชิพอดี
ผมพาแม่
เพราะว่าอเล็กอะชอบกินอยากกินซูชิวันนี้ทุกคน ก็เลยไม่ทำกับข้าว แล้วทีนี้แมทธิวอะไม่สบาย อืมเอ่อแมทธิวไม่อยากไปไหนไง
ใช่
ก็เลย เอ่อให้กินข้าวที่บ้าน ให้เขาดูแลกันสองคน ดูซิว่าลูกไม่สบายพ่อจะทำอะไรให้ลูกกิน
ใช่
เออ ส่วนเราจะไปกินซูชิ
อือฮึ
อืม เพราะว่าแมทธิวมัน เออเขาไม่อยากออกข้างนอกไง ทุกคนไม่สบายอ่ะ เป็นไข้อ่ะ
ครับ
เออ นั่นแหละไปะ
ครับ
โอ้ยยายฟรีซ่า
เอ้ย
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
สองอย่าง
ไม่ใช่
มันมีร้านร้านซูชิที่แบบว่าเป็นร้านอาหารซูชิเลยแหละทุกคน แล้วก็จะมันมีบุฟเฟ่ที่เราเคยพาไปร้านร้านบุฟเฟ่มันก็จะมีซูชิ แล้วก็จะมีอาหารไทยสไตล์จีนน่ะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีแบบร้านซูชิมากมาย แต่เราก็แบบเราไปดูร้านใกล้ๆนี่ก่อนเดินไป
ครับ
ไป เข้ามาในร้านซูชิแล้วเนาะทุกคนก็สั่งเรียบร้อยแล้ว รออาหารทุกคนก็รอนานเหมือนกันนะ ลูกค้าเขาเยอะมากทุกคน เราเข้ามาครั้งแรกจริง ๆ เราเดินผ่านตรงนี้บ่อยมาก ซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านทุกคน วันนี้เลยมาลองกิน
Ah, tack så mycket. Tack så mycket.
วัดตอนโนซ น่ากินไหม
น่ากินมาก
น่ากินมากทุกคน อันนี้อะไรอะไรชอบนี่ของแม่น่ากิน
Oh, jag, jag må ta bilder mamma.
ทักแกะ
Tack så mycket. Men, oj.
อย่ายกสูงสิยกสูงไปเลยนะ
เอ้ย ทอด หมอทัน เอาไหมไหม
เอาอันนี้ กิน กินเลย อันนี้อะไรอ่ะลูกปลาหมึกเหรอ
เดี๋ยวไปเชีย
อเล็กไม่ชอบปลาหมึกเลยลูก
มาวิกินบีได้ไหม อู้ไม่มีถุงด้วย
ก็เอานั่นแหละ
นี่ตาทอด เป็นนี่มีมังอย่างมั้ง
เหรอ
อืม
จริง
อืม โอโลก
เหรอ
อือฮึ ปลาแซลมอนย่าง
อ๋อ
มามาจะทอดนี่
หนาว อร่อย เดี๋ยวเล็กต้องชิม
อือฮึดู
เดี๋ยวอันนี้คนละชิ้น
อืม อะไรอันนี้ก็ไม่
อืมกินเลย
เปลี่ยนละมั้ง
อร่อยเนาะ โอ้ยถ้าแม่ไม่สั่งอันเนี้ยคือแบบผิดหวังมากอะ สุดยอดเลยอะ อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยมาก
เชิฟที่น้องชอบ sour cream
เหรอ อะไรกันนี้ไปคนละชิ้น
ครับจะทาน
อันนี้อะไร
กินแล้วของพี่ไม่ต้องต่อย อร่อย
ปลา ปลา เอาอย่างนี้นะ ต้องเปลี่ยนกินอย่างเงี้ย อร่อยมาก
นี่ก็มาก ยี่สิบ
อุ้ยลืม ลืมถ่ายรูป นี่อย่างเงี้ย
หนมอ่ะ
อร่อยเนาะ อร่อยทุกคำเลยอ่ะ
Είχαμε πει επειδή μετά θα έρθει ο Χωσίν, μήπως συναντιόμαστε για ένα μικρό καφέ και μετά όλοι πίσω αυτό. Δεν είχαμε πει ακριβώς ημερομηνίες, αλλά λέγαμε ρε παιδί μου,
อร่อย
λίγο πολύ εδώ εκεί.
อร่อยมาก
Ε, με τον Άρη το θέμα είναι ότι είχαμε μιλήσει πολλές φορές στο τηλέφωνο. Τι, τι.
เอาไหนมา ไม่ทานทีไร
เอาของแม่นี่ เอากินไปก่อนนะ
Ναι, με τον Άρη είχαμε μιλήσει πολλές φορές στο τηλέφωνο. Στο chat είχαμε πει μία-δυο φορές γενικά, είχα πει τις ημερομηνίες αυτές και είχαν απαντήσει όλοι οκ, κομπλέ. Ωραία αυτό. Είχαμε αναφέρει πολλές φορές, δηλαδή με τον Άρη σχεδόν κάθε εβδομάδα μιλούσαμε στο chat.
เอานี่ดิ หนึ่งชิ้น
Τέλος πάντων, πέρασε δύο τρεις Δεκέμβρη. Όχι, πριν δύο τρεις Δεκέμβρη, γιατί ήταν πριν την επέτειο μας το αυτό.
ไม่โอ้ยไม่เอา
Λίγο πριν τους ξαναστέλνω. Τους είχα πει την
ไม่สูด
ฮะ
สูด
Κυριακή αυτή, ε, βιντεοκλήση θα μιλήσουμε γι' αυτό.
อะไรอะ สตูบิตะ
Και ο δεν μπορούσαν πολύ. Μπήκα μόνο εγώ Άρτζη και Νευτόπουλο.
อันนี้อร่อยมาก ถ้าไม่สั่งเสียดาย มากเลย
Και μου λέει ο Άρτζη, καλά, όχι, αυτό που εντάξει ασχολείται τώρα, είχε κάνει μηνύση να πάει στη Σάρκ και λέγανε είκοσι τέσσερις και λέει, ου, εμείς είχαμε πει είκοσι δύο με είκοσι έξι, εντάξει. Άστο κατευθείαν, ρε. Έδωσα μια μέρα.
ชิ้นสุดท้าย อืม
Ναι, και μου λέει, έλα ρε, μου λέει. Λοιπόν, να σου πω,
เขาอภัยแต่ผมไม่กิน นะ
πειράζουμε από την Κορίνα στο ταξίδι. Μου το πω όντως, ρε, δεν κάνω πλάκα. Μαλάκα, τι ζω. Είχαμε ξεχάσει, ε, και πεινάω σαν ζώο τώρα.
โอ้ย
กินให้หมด
Βασικά μήπως δεν έπρεπε να της το πούμε.
อเล็กถูกใจมากทุกคน
อืมอืม
คือมันอร่อยมากเนาะ แล้วราคาก็โอเคเลยเนาะ
อืม
Ωραία. Ε,
ราคาไม่แพงเลย
και μου είπε αυτό. Μαλάκα του λέω,
มันเออมือ
να σου πω κάτι, του λέω.
เหนียวมันหนาวทุกคน
มือหนาว
Ναι, άμα δεν του λέω, μαλάκα, αυτό που κάνεις είναι όχι να μην πεις στην Κορίνα, του λέω.
ดู
Δεν έχω θέμα με την Κορίνα.
มาช่วย เดี๋ยว
Αλλά
พี่
มันหัก
ξεκάθαρα,
ก้อยเหมือนกัน
ξεκάθαρα αυτό που κάνεις
โอเคครับ
είναι έλουσες και τους δύο μόνο την κράτησες και τώρα τι πας να κάνεις, πας να συμβιβάσεις.
Jag sparar för det måste allt
Ξεκανόνισε με την Κορίνα, μου λέει εντάξει θα έρθει επειδή ήταν λάθος το έκανε.
น่ารัก
อันนั้นอะไร ปูอัด
Στην Κορίνα. Και μετά με πήρε ένα βράδυ άκρη και μου λέει, έλα
หรือ กุ้ง
อืม
μου λέει, δεν μπορώ να
อะไรอ่ะ
γιατί, άκου εδώ γιατί.
ไม่รู้
Γιατί
ไม่รู้
ε, θα μείνει μόνη της, λέει τώρα, δεν θέλω να την αφήσω μόνη.
มีอะไรอะโวคาโดกับ
Το πρωτοχρονιά και
ปลาทูน่า
อืม
Χριστούγεννα, και ε, ό,τι να είναι,
ใช่ไหมเอา
ไม่เอาแม่ไม่ชอบกินแบบนั้น
παραμονή Χριστουγέννων και Χριστούγεννα, δεν θέλω να την αφήσω. Λέει η οικογένειά της θα πάει
นี่ไม่ กินทุกคน
στην αδερφή της που σπουδάζει κάπου στη Γαλλία, στη Ισπανία
อันนั้นไข่อ่ะ
ή στη Γερμανία, και επειδή είχαν πει και στην Κορίνα πάει, αλλά επειδή τον είχα θέλω τον Άρη την Κορίνα, είπε θα κάτσει εκεί.
เอ้ย แม่มันอุด
Παιδιά,
เอาเดี๋ยวทำให้
τι τώρα, εντάξει.
หยองมันคีบไม่ ได้
Την λέω κουβέλα κατά.
ชิ้นสุดท้ายอยู่
Εντάξει, δεν είναι εμφανιστώ, ρε φίλε, δηλαδή.
Μωρέ ναι, αλλά δεν καταλαβαίνω ότι αυτοί οι πίτσες.
อืม มันจะเปรี้ยวนะ
ลิ้นเปรี้ยว
อืม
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 อร่อย คน
Δεν καταλαβαίνω ότι παίρνεις βάρος.
ถูกใจไหม
อืม
อิ่มไหม
Καταλαβαίνω ότι, οκ,
สั่งอีกไหม
บอกแต่มันอร่อยมาก
จริง อร่อยเนาะ
แต่ว่าเสียใจมันหมด
ว่า
มันหมด
เสียใจที่มันหมด อเล็ก
ครับ
เป็นไงครั้งแรกโอ้ชื่ออะไรนะร้าน มาราย
มีไร
มีราย
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดเนาะ มีน้องๆคนไทยทำงานด้วย เด็กผู้ชายสามคน
ใช่ อืม
เออ
ครับ
อร่อยดีเนาะ
อร่อยมาก
เออ แต่ว่า รออาหารนานไปนิดหนึ่งทุกคนเกินครึ่งชั่วโมง
แต่ว่าอร่อย
แต่ว่าอร่อยถูกใจเลย
อือฮึ
แล้วก็กลับบ้าน คือมันใกล้บ้านอะตอนแรกว่า เดี๋ยวเราจะขับรถไปนู่นไปนี่เนาะไปไปกิน
ครับ
แต่พอดีมันใกล้บ้านเราก็เลยเดินมา
อร่อยมาก
ตอนนี้หนาวมาก ทุกคนฝากคลิปไว้แค่นี้จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อื้อ